นี่ของที่ส่งมาเขาก็จะส่งมาให้แบบนี้เลยนะคะ ฟ้าก็เป็นตัวแทนเนาะ ก็ถ่ายค่ะทุกคนก็ถ่ายคลิปกันดีกว่าที่อยากจะถ่ายก็ถ่ายเลยใช่ไหมเน วันนี้ก็จะเป็นวัน
บอกแกไทยก็ยังถ่าย
อันนี้จะเป็น vlog อะไรดี อันนี้ก็จะมาเป็น vlog ที่มากินหมูกระทะกับน้องชาย แล้วก็มีรุ่นพี่หนึ่งคนนะคะทุกคน นี่ คลิปนี้น่าจะสั้นๆเนาะ
ขวดเป็นแก้ว
นี่
แต่ฟ้าเป็นพัด
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบเก้านะคะ
จูบ
โอเค วันนี้ก็จะมาถ่ายเป็น vlog ตอนเย็นแล้วกันว่าทำอะไรบ้างจนจนนอนเลยแล้วกัน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง ซึ่งมันก็เย็นแล้ว ใช่ใช่เอาละโอเคค่ะก็วันนี้เราก็ไปกินหมูกระทะนะคะ
จองครับ
ความจริงอ่ะนัดกันเป็นสิบคนเลย แต่เหลือแค่สาม เราเราก็จะมาย้อนวัยวันเด็กที่เรามากินนะคะ คลิปนี้เลย จนตอนนี้ก็หน้าตาเริ่มดีแล้ว
ตาหน้าผม
ตรัน teaser แบบโอ้ แสบบ้อง ปิดหน้าให้ นี่นะฮะ
โอเค
ไม่หล่อ หมูมะเร็ง
A few minutes later.
นี่นะคะแล้วเราก็จะมาลงเป็นเซรั่มแล้วก็ตัวนี้แล้วเราก็ขอลงอะไรก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อืมแล้วเดี๋ยวเราต้องมีแบบทำการบ้านด้วยอืมต่างๆ อืม เขาบอกว่าการเกิดสิวเนี่ย
ของรอบเดือนของผู้หญิงแล้วก็มีการเครียดต่างๆมันก็ทำให้สิวขึ้นแล้วช่วงนี้ม ห้าก็คือกิจกรรมเนี่ยคือท่วมไปหมดเลยนะคะแบบงานเยอะมากๆม ห้าก็เป็นงานที่แบบเป็นเป็นช่วงที่กิจกรรมเยอะมากๆที่ต้องรับผิดชอบเรื่องกิจกรรมเยอะมากๆกลายเป็นแบบพี่ใหญ่ที่จะต้องแบบรับผิดชอบต่างๆอืม ก็คือยังไม่รู้สึกว่าโตเลยอะ เวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันแต่กว่าจะผ่านมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยก็สำหรับใครที่แบบเหนื่อยอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจนะคะทุกคนเราจะต้อง ผ่าน ให้ได้ สู้ๆค่ะบอกตัวเองด้วยใช่
เดี๋ยวไปแพ็คของก่อน
A few minutes later.
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามา ใส่ถุงเพื่อจะเอาไปให้คนที่สั่งนะคะ พาไปส่งที่โรงเรียนนะคะทุกคนก็มีคนที่โรงเรียนสั่งด้วยอะไรอย่างนี้ นี่นะคะทุกคนที่ฟ้าขายก็จะเป็นนี่เลย เป็น ก็จะเป็นคุกกี้ไส้โมจิญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งหมด สี่รสนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ตรงนี้แล้วก็ทาง ไอ จี ต่างๆเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักเข้ามากันได้นะคะทุกคนนี่ เป็นออเดอร์ที่ฟ้าเขียนต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลย ก็เพิ่งขายล็อตแรกแล้วล็อตแรกเนี่ยก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหลือแค่ส่งนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเปิดจองล็อตที่สองนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาจองล็อตที่สองกันได้ ก็จะเป็นออเดอร์ที่สั่งมานะคะต่างๆ คนแรกสั่งทั้งหมดสองชิ้นนะคะทุกคน ก็จะมีไส้ช็อกโกแลตแล้วก็รส original นะคะ ใส่ถุงเพื่อจะเอาไปให้น้องนะคะ อยู่ที่โรงเรียนเนาะ จะได้แบบ นี่ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ original นี่ ของที่ส่งมาเขาก็จะส่งมาให้แบบนี้เลยนะคะ ฟ้าก็เป็นตัวแทนเนาะ นี่รสชาเขียวนะคะทุกคน ชิ้นเพียงละสิบห้าบาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องดูแสงด้วยว่าอะไรคือช็อกโกแลต ก็มีรสสตรอเบอรี่นะคะทุกคน สามสิบชิ้นนะคะ
ตอนนี้ก็หมดไปแล้วคือขอบคุณกระแสตอบรับมากๆจากเพื่อนๆแล้วก็น้องๆหลายๆคนเลยเพราะฟ้าก็เป็นคนที่ทำงานอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กจะแนวแบบว่าชอบเอาอะไรมาขายอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหาเงินหารายได้นิดนึงเพราะว่า นั่นแหละเราอยากได้อะไรเราก็ต้องเก็บเงินบ้างนะคะ
คือเกิดการใส่ผิดพลาดคือสีมันก็แอบดูยากตอนกลางคืนเนาะ ก็ต้องเช็คแบบสามรอบเลยเมื่อกี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนที่จะเอาไปส่งให้เพื่อนๆต่างๆนานานะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปทำการบ้านกันนะคะทุกคน
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be, might be your good time, pumping sweet cake, cookie friends. Well, this is my place for you. Still I remember.
ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แต่เหมือนว่าประวัติวันนี้จะยังไม่เสร็จเพราะว่างง คืองง คืองงมาก มากแบบงงมากๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ก็เหมือนได้มารู้เรื่องราวการเป็นแม่ค้าของฟ้าด้วยนะคะ มีความขายของนิดนึง โอเคค่ะ ก็จบคลิปเลยแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย คอมเมนต์กันด้วยนะคะ
Alright. Roly poly, don't say bye. Just turn it up, it makes.